สวัสดีสวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาครับไม่ได้มา ไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ชมหลายวันเลยครับตอนนี้มีรถนี่ทีมฟ้า ทีมสีฟ้าสวยๆแบบนี้เข้ามาประมาณเกือบจะ 15-16 คันนะเพื่อนคะแล้วก็จะบอกว่าเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับ4ประตูตัวเตี้ยแล้วก็เลขไมล์ไม่ถึง 100,000 กิโลแน่นอนครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปชมแต่ละคันนะแล้วก็นะครับใคร กำลังหารุ่นนี้อยู่นะครับก็ สามารถที่จะทักมาได้เช่นเคยนี่ครับคันแรกเลย8กไก่นเนียน5106นะเพื่อนนะปี19ทั้งหมดนะครับ <coughs> ผมจะพาดูคร่าวๆนะครับ อย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 43,486 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะเพื่อนคันแรกนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ <coughs> เป็นของหน่วยงานสีฟ้านะเพื่อนนะ นี่ ปี19นะครับ ปี19เกียร์ธรรมดาสวยๆเลย สามารถใช้สีนี้ได้เลยส่วนสติกเกอร์พวกนี้ลอกให้หมดนะครับ แล้วก็ดูซิว่า รุ่นนี้จะไม่ใช่รุ่น ป้ายฟ้านะครับก็คือป้ายฟ้าจะเป็นขนส่งผู้โดยสารอันนี้คือขนส่งได้เลยนะครับ ขนส่งคนนะครับใช้งานบรรทุกได้เลยขั้นต่อไปครับเป็นป้ายเขียวนะ2เท่าพึ่ง6045ปี19ทั้งหมดนะครับและมีหลังคาแบบนี้นะครับ มีหลังคาแบบนี้ใช้งานต่อได้เลยนะเพื่อนนะ มาดูคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 57,965 กิโลเมตรครับ ใช้น้อยมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับรถหมดสัญญาเช่าเนี่ยบาง หน่วยงานนะครับ เนี่ยก็คือ เอาไปเนี่ยก็คือ เหมือนกับเป็นเช่าในส่วนของการเบิกงบนะครับอันนี้คือบอกกันง่ายๆแล้วกันเนาะบางคันก็จอดแค่ใช้งานบ้างแล้วก็ไปศูนย์บริการ ตามระยะที่เขากำหนดคันต่อไปครับคันที่2เนี่ย เป็นแคปนะเพื่อนนะ เป็นแคป6045เป็นแคปนะครับ คันที่3 8กน5093นั้นเพื่อนคันนี้เป็น4ประตูครับ มีแครี่บอยทรงสูงนะ ทรงสูงนะครับ รถสวยทุกคันนะครับมาดูเลขไมล์คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ โอ้สวย เลขไมล์ 52,531 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับเพื่อน สวยๆแบบนี้เลยเกียร์ธรรมดาทั้งหมดนะ นี่มีแครี่บอยทรงสูงนะเพื่อนนะ ใครที่ดูในส่วนของวิดีโอแล้วชอบนะครับ ก็แคปหน้าจอในส่วนของทะเบียนมาได้เลยนะเพื่อนนะ อ้าว2เท่าพึ่ง6049นี่ป้ายเขียวบรรทุกนะครับ เป็นแคปนะ คันนี้เป็นแคปนะเพื่อน คันที่3เป็นคันที่4เป็นแคปบูทหมายเลขไมล์ 61,602 กิโล 61,602 กิโลสวยงามมีหลังคา เอาไปบรรทุกขนส่ง ได้เลยนะครับเป็นเปิดข้างแบบนี้นะเพื่อนนะเนี่ย ประตูเปิดข้างมี กระจก สามารถเอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างเลยอันนี้เป็นแคปนะครับคันต่อไปเป็น4ประตูนะเพื่อนนะ8กน5098นะเพื่อนนะอันนี้เป็น4ประตูตัวเตี้ยแคลรี่บอย เลขไมล์อยู่ที่ 42,007 กิโลโอ้ สุดยอดรถสวยกริบเลย นี่แบบนี้เลยครับเพื่อน สวยงามมากครับ มีแคลรี่บอยใช้งานได้เลยนะครับเป็นแคลรี่บอยสไลด์กระจกนะครับก็คือคนนั่งได้เลยสามารถเปิดอากาศเข้าได้ นะครับทรงสูงนะ ลำดับต่อมาจะเป็นรุ่น4ประตูเตี้ยเช่นกันนะครับเพื่อน นี่เลย8กน5096ใครชอบทะเบียนก็สามารถเลือกซื้อเลือกใช้ได้เลยนะครับ นี่ เลขไมล์อยู่ที่ 19,417 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับโอ้โห น้อยที่สุดเท่าที่ผม ไลฟ์มาตอนนี้เลย4ประตูเตี้ยนะ ไมล์ 19,000 พี่น้องใครสนใจ ทักมาได้เลยคันนี้นะ มีเก็บงานให้นะครับในส่วนของรถแต่ละคันนะครับ คันต่อมาจะเป็น8กน5095นะครับ เป็น4ประตู4ประตู4ประตูนะครับเพื่อน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 37,064 กิโลครับ ว้าวมาก ว้าวมากกันเพื่อน ดูเป็นสั่ง หลังคาคิริบอยทรงสูงนะครับ คันต่อไปครับจะเป็น8กน5103เป็น4ประตูเตี้ยเช่นกันครับ4ประตูเตี้ยเช่นกัน เลขไมล์อยู่ที่ 31,533 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ โหทั้งเซตเลยครับนี่คือคัดมาให้อย่างสวยอันนี้เป็น แคลรี่บอยทรงหัวเก๋งนะก็คือเสมอหัวเก๋งนะครับก็ ใช้งานสะดวกสบาย แล้วก็มีแถม Honda City ปี 18 เข้ามาคันหนึ่งประมาณ 400,000 กว่านะ City แล้วก็มีอีก 2 คันครับเป็น 2 เข้าพึ่ง 6047 อันนี้เป็นแคปนะครับ เป็นแคปแล้วมีหลังคา ให้เรียบร้อย มาดู ในส่วนของเลขไมล์101,926 กิโลเมตรที่ใช้ไปครับ นี่หลังคาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คันสุดท้ายนะครับ จะเป็นแคปเช่นกันนะครับ 2เท่าพึ่ง 6040 โอ้สวยงามมาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์อยู่ที่ 94,953 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ ก็เป็น รถที่เพิ่งเข้ามานะครับ เพื่อนก็ สามารถเลือกใช้กันได้เลย ในส่วนของแบ่งเกรดง่ายๆ คือหลังคาที่เป็นหลังคาแบบ ราคาทรงทึบมีกระจกมองข้างด้านข้างเนี่ย สามารถขนผู้โดยสารหรือขนคนได้ จะเป็นแคปนะครับ เกียร์ธรรมดา เป็น Toyota Hilux Revo ปี 19 ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเป็น Carry Boy สรุปง่ายๆ ก็คือเป็น 4 ประตูนะ ที่เป็น Carry Boy นี่ก็คือจะเป็น 4 ประตูทั้งหมดนะครับ เลขไมล์ไม่ถึง 100,000 แล้วก็ในส่วนของ รถทุกคันนะครับ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานสีฟ้านี่แหละครับ ที่เราเห็นผ่านหน้า จอมือถือผมนี่ บอกได้เลยว่าเซตนี้สวยมากนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับ พอหมดสัญญาก็ถึงวาระเขาก็ จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ขับมา ที่สำนักงาน โกดังของเรานะครับ ก็ ใครสนใจครับก็สามารถทักหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาในส่วนของ ใต้วิดีโอชุดนี้ทุกชุดนะครับ ก็จะมี เบอร์โทรนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ